ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ เทียบชนสองสูตรนะครับ เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งสองสูตรนะครับ ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ในงวดก่อนนะผมสูตรวิ่งล่างก็เลือกไม่ถูกนะครับ ดังนั้นงวดใหม่วันที่สองพฤษภาคมนะครับ ก็ต้องลงสูตรใหม่ให้นะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้งสองสูตรเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ จะใช้หลักแสนนะครับ บวกกันสี่ครั้ง บวกหลักหมื่น บวกหลักร้อยบน บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ บวกหลักสิบหน้าครั้งที่สอง บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่สอง บวกสามคงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวนะครับ สูตรมาได้ทั้งหลักร้อยหลักหน่วยนะครับ ไม่ได้ปักหลักว่าจะมาหลักไหนนะครับ เป็นสูตรวิ่งล่างนะครับ สูตรที่สองใช้หลักแสนบวกหลักพัน บวกหลักร้อยบนสามครั้งนะครับ บวกหน่วยบน บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกสิบท้ายครั้งที่สอง ก็ได้เลขเด่นเลขเดียวเช่นกันนะครับ ก็สวัสดีคุณสมคิดนะครับ แล้วก็หลายๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าท่านนะครับ ทั้งสองสูตรเลยเป็นสูตรวิ่งล่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่นะครับ ผมเอามาจับคู่กันนะครับ เพราะว่าเวลามันสองสูตรนี้เอามาจับคู่กันมันจะได้สองตัวล่างชุดเดียวนะครับ แต่อาจจะเข้าตรงบ้างกลับบ้างนะครับ เพราะไม่ได้ปักหลัก ขอสวัสดีคุณถามุนาเนาะคุณอ้วนเมืองการนะครับ คุณวิทย์ด้วยนะครับหลายๆท่านที่เข้ามารับชม มาดูย้อนหลังงวดแรกนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับได้เลขสี่ สูตรที่สองได้เลขหนึ่งนะครับ ก็ถ้าไปซื้อสลากก็จะได้ชุดเดียวนะครับ คือ สี่หนึ่ง หรือ หนึ่งสี่ เพราะว่ามันสามารถกลับตัวนะครับ เพราะว่าไม่ได้ปักหลักว่าตัวไหนจะอยู่หลักสิบหลักหน่วยเป็นสูตรวิ่งนะครับ ออกหนึ่งสี่นะครับนี่ออกหนึ่งสี่ มันก็จะเข้าตัวกลับนะครับ สลับกัน แต่ก็ถือว่ามาครบนะครับ มาครบทั้งสองสูตรเลยนะครับ หนึ่งกับสี่งวดถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขห้า สูตรที่สองได้เลขแปดก็ได้ชุดเดียวห้าแปดหรือแปดห้านะครับห้ากับแปดเป็นสูตรวิ่งล่างทั้งสองสูตร ผลรางวัลออกห้าแปดนะครับ งวดนี้เข้าตรงนะครับ ใครไปซื้อสลากห้าแปดไว้ที่นี่ก็มีโอกาสถูกนะครับ เอามาดูงวดถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขเจ็ด สูตรที่สองได้เลขสี่เนาะก็ได้เจ็ดสี่หรือสี่เจ็ดนะครับ ผลรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกสี่เจ็ดนะครับ งวดนี้เข้าตัวกลับนะครับ ออกสลับกันนะครับ แล้วก็งวดถัดมาสูตรที่หนึ่งได้เลขเก้าสูตรที่สองได้เลขสองนะครับได้เก้าสองหรือสองเก้านะครับ ผลรางวัลออกเก้าสองนะครับงวดนี้เข้าตรงนะครับหลักสิบเลขเก้าหลักหน่วยเลขสองนะครับ ย้ำว่าทั้งสองสูตรเป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ แล้วก็เป็นสูตรที่ผมชอบนะครับแต่จะมาหรือเปล่านี่ตรงนี้ไม่ทราบนะครับ แล้วแต่คนว่าจะชอบสูตรไหนก็เลือกเอานะครับ งวดถัดมาหลักสูตรที่หนึ่งได้เลขแปดสูตรที่สองได้เลขศูนย์ได้แปดศูนย์หรือศูนย์แปดออกแปดศูนย์นะครับงวดนี้เข้าตรงนะครับ แปดหลักสิบศูนย์หลักหน่วยนะครับ บางงวดก็อาจจะเข้าตรงบางงวดก็อาจจะเข้าตัวกลับนะครับ แล้วก็งวดถัดมาทั้งสองสูตรได้เลขเดียวกันได้เลขห้ากับเลขห้านะครับ แล้วก็บังเอิญว่าออกเบิ้ลนะครับงวดนี้เบิ้ลห้าห้า ก็ถูกอีกนะครับ ย้อนหลังไปมันก็เข้าดีหมดทุกงวดนั่นแหละนะครับผมแต่งวดที่เราจะตามนี่ไม่รู้มันจะเข้าให้เราหรือเปล่านะครับงวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่งได้เลขเจ็ดสูตรที่สองได้เลขสามนะครับได้ชุดเดียวเจ็ดสาม หรือสามเจ็ดนะครับ ออกเจ็ดสามนะครับเข้าตรงนะครับงวดนี้เข้าตรงเจ็ดสาม แล้วก็งวดถัดมานะครับทั้งสองสูตรได้เลขเดียวกัน ได้เลขเก้ากับเลขเก้านะครับแล้วก็ออกเบิ้ลนะครับ ออกเบิ้ลเก้าเก้า ก็ถูกนะครับ ไม่ต้องกลับนะเก้าเก้านะครับ แล้วก็งวดล่าสุดเลยนะครับ สูตรวิ่งล่างนะสูตรที่หนึ่งได้เลขเจ็ดนะครับ สูตรวิ่งล่างสูตรที่สองได้เลขหนึ่งนะครับไม่ใช่สูตรหลักสิบหลักหน่วยนะครับ เป็นสูตรวิ่งทั้งสองสูตรนะครับแต่บังเอิญนำมาจับคู่กันแล้วมันได้ตัวเลขตรงกับรางวัลที่ออกพอดีนะครับ แล้วออกเจ็ดหนึ่งนะครับออกตรงนะงวดนี้เจ็ดหนึ่งหลักสิบเจ็ดหลักสิบหน่วยหลักหน่วยเลขหนึ่งนะครับ มันก็บังเอิญตรงกันตลอดเลยนะครับทั้งสูตรทั้งสองสูตรนะครับสี่หนึ่ง ห้าแปดตัวนี้งวดนี้ออกกลับนะครับสี่เจ็ด งวดนี้ออกตรงเก้าสองงวดนี้เข้าตรงแปดศูนย์งวดนี้ก็ห้าห้าเจ็ดสามเข้าตรงเก้าเก้านะครับแล้วก็เจ็ดหนึ่งก็เข้าตรง คราวนี้เราจะลองมาคำนวณงวดใหม่นะครับในงวดวันที่สองพฤษภาคมนะครับ ว่าสูตรวิ่งล่างนะครับทั้งสองสูตร มันจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับเผื่อบางท่านอยากจะได้เอาไว้ไปซื้อสลากงวดนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับหลักแสนนะครับบวกกันสี่ครั้งนี่นะครับแสนบวกสี่นะครับ สี่เก้านะครับสี่เก้าสามสิบหก บวกหลักหมื่นเลขแปด บวกหลักหมื่นเลขแปดแล้วบวกหลักร้อยบนเลขเก้า บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหกนะครับ บวกหลักสิบหน้าครั้งที่สองเลขเจ็ด บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ด บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเก้า บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขหนึ่ง แล้วบวกสาม บวกสามคงที่ ผมขอเช็คตัวเลขนิดนึงนะเดี๋ยวผิดนะครับ สี่ เก้า สามสิบหกบวกแปดบวกเก้า บวกหกบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเก้าบวกหนึ่งบวกสามครบนะครับ สามสิบหกบวกแปดก็สี่สิบสี่นะครับสี่สิบสี่ ก็เป็น ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าก็เป็นหก หกสิบหกนะครับ ห้าสิบเก้า หกสิบหก หกสิบหกเป็นเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม แปดสิบสาม แปดสิบสาม แปดสิบหกนะครับ ได้เลขหก ได้เลขหก เป็นเลขเด่นในสูตรที่หนึ่งนะครับ ได้เลขหก ส่วนสูตรที่สองนะครับจะได้เลขอะไรนะครับ นำหลักแสนนะครับเลขเก้า บวกหลักพันเลขสี่ บวกร้อยบนสามครั้งนะครับสามเก้ายี่สิบเจ็ด บวกหน่วยบนเลขหก บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งนะครับหก หก สิบสอง แล้วบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเก้า บวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขห้า สูตรนี้จะไม่มีเลขคงที่นะครับ ขอเช็คตัวเลขนิดหนึ่งนะเก้า สี่ สาม เก้า สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด หก สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด แล้วบวกหน่วยเลขหกบวกหก หก สิบสองบวกเก้าบวกห้านะครับครบ เก้าบวกสิบสี่นะครับก็ได้สิบสาม สิบสาม ก็เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบก็เป็น สี่สิบนะครับสี่สิบ สี่สิบหก สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด เป็นหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด เป็นเจ็ดสิบสองนะครับ ได้เลขสอง ได้เลขสองนะครับสูตรวิ่งล่างในสูตรที่สองนะครับจะได้เลขสอง ชุดเดียวนะครับ หกสอง หรือสองหกนะครับ เพราะไม่รู้ตัวไหนจะอยู่หลักสิบตัวไหนจะอยู่หลักหน่วยนะครับได้หกสอง หรือสองหก ถ้าใครจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับถ้า ถ้าสูตรนี้ มันมาต่อนะครับมันคือหมายถึงว่ามันเข้าทั้งสองสูตร สองตัวนี้อาจจะมานะครับไม่หกสองก็สองหกนะครับ เพราะว่าสูตรนี้ไม่ใช่สูตรหลักสิบหลักหน่วยนะครับ เป็นสูตรวิ่ง วิ่งล่างทั้งสองสูตรนะครับแต่พอมาจับกันแล้วนี่มันลงตัวกันพอดีนะครับ นี่จับคู่กันแล้วมันได้สองตัวล่างอาจจะเข้าตรงบ้างอาจจะเข้าตัวกลับบ้างนะครับ ย้อนหลังดูนี่มันเข้าดีหมดนะครับแต่ในงวดวันที่สองพฤษภาคมไม่รู้มันจะเข้าให้เราหรือเปล่า ถ้าใครชอบหกสองก็ลองไปหาซื้อสลากดูนะครับถ้ามาเทียบดูในในสูตรที่ผมทำไว้นะครับสิบล่างฟันธงไว้ที่เลขคู่นะครับ ศูนย์ สอง สี่ หก แปดเลขหก ก็จะติดอยู่ในหลักสิบเห็นไหมครับเลขหกจะติดอยู่ในหลักสิบ ถ้ามันมาก็มีโอกาสที่จะเข้าตรงนะครับถ้ามันมาก็มีโอกาสที่จะเข้าตรงในชุดหกสองนี่นะครับ หกสอง สูตรวิ่งล่างเก่าก็จะมีเลขสองอยู่สองสูตรเห็นไหมครับ เลขสองจะมีอยู่สองสูตรสอง สาม สี่ เลขหกจะมีอยู่สูตรหนึ่งนะครับนี่สูตรห้า หก เจ็ด หก สองก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ซึ่งมันจะตรงกับแต้มรวมแต้มแปดนี่นะครับ แต้มรวมสองตัวล่างห้าตัวแต้มแปดนะครับก็จะมีหกสองตัวนี้ แต่สูตรวิ่งล่างไม่ได้มีแค่สองสูตรนี้นะครับ ยังมีอีกหลายสูตรซึ่งตัวเลข ก็แตกต่างกันไปไม่ใช่มีแต่หกกับสอง มีเลขอื่นมากกว่านั้นนะครับ แต่เห็นว่าสูตรนี้จับกันแล้วมันได้ ชุดเดียว <laughs> มันได้ชุดเดียว ก็เลยเอามาลงให้ดูก่อนเผื่อใครจะชอบนะเผื่อใครจะชอบ ใครชอบเลขสามก็ได้นะครับ หกสามก็ได้นะครับสามล่างมาไหมคะนะครับคุณสุภวรรณนะครับ สูตรวิ่งล่างเลขสามก็มีเหมือนกันนะครับ แต่จับแล้วมันไม่ได้นะหกสอง <laughs> จับกับหกสองนี่มันไม่ได้แต่ก็ไม่แน่นะครับนี่นะครับหกสามมันก็มีนะครับ หกสามก็จะแต้มเก้านะครับนี่แต้มเก้าก็จะได้หกสาม ถ้าท่านใดชอบ เลขสามนะครับ ผมบอกไว้เลยว่าสูตรวิ่งล่าง ไม่ได้มีตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวบางท่านมาโอ้ยนะครับ มาจากไหนอีกนะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมบอกไว้เลยว่าเป็นสูตรใหม่ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวบางท่านจะไม่เชื่อนะว่ามันมี แต่ผมบอกเลยว่าหก มีหลายสูตรมากนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับนี่ผมทำสถิติไว้สูตรใหม่นะครับ วิ่งล่างตัวเดียวงวดใหม่ เอาท่านผู้ชมดูนะครับมี มีตั้งแต่แปดสองมีหกนี่เยอะนะครับผมบอกไว้เลยนี่ผมให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวบางท่านจะมาว่าผมเองมันงวดก่อนไม่มีแล้วงวดนี้เอามาจากไหนนะครับนี่เป็นสูตรใหม่ที่ผม ทำไว้ทำสถิติไว้ในงวดนี้นะครับ ทำสถิติไว้ในงวดนี้ คุณดูเลขหกกับเลขสองนะครับเยอะ เยอะนะครับแล้วก็มีจะมีเลขแปดแทรกขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้มีหน้าแรกนะยังมีหน้าที่สองอีกนะครับผมไม่ได้มีมีแค่นี้แต่นี่คือ ผมทำสถิติไว้สิบสามสูตรแล้วมันมันหมดแค่นี้นะมันหมดสุดหน้า ยังจะมีต่อหน้าที่สองอีกดังนั้น ผมก็บอกท่านผู้ชมเลยตรงๆนะครับ สูตรวิ่งล่างไม่ได้มีตัวไม่ได้มีแค่สองตัวนี้แต่นะผมผมเอาสูตรนี้นี่เลขหก สูตรนี้มันจะมาคู่กันกับสูตรเลขสองนี่นะครับนี่ หกสองแต่สูตรอื่นผมลองจับดูแล้วมันไม่ลงตัวกันนะมันมันจับกันแล้วมันจะชนเป็นเลขเบิ้ล ไม่มันไม่ได้เลขเลขชุดเดียวนะครับ นี่ผมก็พูดตรงๆเลยนะแล้วแต่ใครจะชอบนะครับแต่หกกับสองนี่มีหลายตัวมากนะครับ ก็อยากให้ดู ทุกข้อมูลก็ลงไว้เผื่อใครชอบนะใครไม่ชอบก็ไปรอดูสูตรใหม่นะครับ ยังจะมีตัวเลขอื่นที่ผมยังไม่ได้ลงอีกหลายสูตรนะครับนี่ก็พูดตามตรงเลยนะครับ ตัวเลขไม่มีใครรู้ล่วงหน้ามันจะมาตัวไหนนะครับ แล้วแต่ใครชอบเลขอะไรก็จัดไปนะครับนี่อันนี้ผมก็ขีดไว้หกสองก็มีหกสามก็มีนะครับมีหมดเกือบทุกตัวแม้แต่เลขแปดนะครับ เลขแปดเมื่อกี้ก็มีวิ่งล่างที่มีเลขแปดอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่รู้จะเป็นตัวไหนเหมือนกันงวดนี้ แต่เลขหกเมื่อกี้นี่มันมันมีหลายสูตรนะครับผมก็เลย จับคู่หกสองให้ดูก่อนเพราะว่าจับแล้วมันลงตัวพอดีนะครับ หกกับสองมันจับกันแล้วมัน มันไปกันได้นะครับมันไปกันได้ ก็ต้องไปรอลุ้นผลในวันที่สองนะครับเราถึงจะรู้นะครับ ว่ามันจะมาหรือเปล่านะครับอยากให้มันมานะครับอยากให้มันมา ท่านผู้ชมจะได้ถูกรางวัลนะครับ หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ แต่ถ้าไม่มาก็ต้องขออภัยนะครับก็นี่ก็จัดทำไปตามสูตรที่ตัวเองชอบเท่านั้นนะครับอาจจะไม่ตรงใจท่านผู้ชมก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่มันอาจจะอยู่ในนี้แหละนะครับงวดก่อนก็เจ็ดหนึ่งนะถูกนะแต่งวดนี้ต้องลุ้นกันอีกทีนะครับถ้าสูตรแต้มรวมไม่หลุด ถ้าสูตรสิบล่างคู่คี่ไม่หลุดนะครับมันจะมาในนี้แน่นอนแหละหนึ่งคู่ แต่มันจะเป็นตัวไหนนะ แต่มันจะเป็นตัวไหน ตัวเลขมันก็มีหลายตัวนะครับ จบจากคลิปนี้นะครับเดี๋ยว จะไปลงสูตร เอาหน่วยบนดีไหมเนาะหน่วยบนยังไม่ได้ลงเนาะลงหลักร้อยไปแล้วหลักสิบไปแล้วเหลือหลักหน่วยนะครับ แต่ท่านใด ก็อยากจะเอาทุกตัวก็ซื้อ ติดไว้ในน้อยเนาะลงทุน ลงทุนไว้นะครับทุกตัว ก็อาจจะถูกนะครับ แต่ใครชอบเลขน้อยชุดก็เอาตามที่ผมขีดไว้ก็ได้นะครับ ที่ได้ ที่ได้แต้มตัวชนเนาะ เพราะแต้มอื่นในนี้มันไม่มีนะครับ หน่วยล่างสูตรเก่าผมบอกได้เลยแปดกับสองนะครับ เป็นสูตรหน่วยล่างที่ยังเดินอยู่นะครับผมแปดกับสองนี่ เข้ามาหลายงวดนะสิบ สิบเอ็ดหรือสิบสองงวดถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่เลขสองก็มีโอกาสที่จะอยู่หลักหน่วยเลขแปดก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าใครชอบนะครับ แต่เลขสองนี่มันเด่นนะมันชนอยู่สองสูตรนะครับสองสามสี่กับสองสามสี่ แต่ถ้าได้ชอบเลขสามเลขสี่ก็ไม่ว่ากันนะครับ เอาสูตรวิ่งล่างตัวเดียวชนสองสูตรสูตรใหม่ทั้งสองสูตรก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ รอดูในคลิปต่อไปนะครับจะลงสูตรไหนให้เนาะเลขท้ายสามตัวเลขหน้าสามตัวก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับเกือบจะเสร็จแล้วที่ท่านผู้ชมขอมานะครับส่วนสามตัวบนแปดชุดตรงนะครับ เดี๋ยวจะลงให้เหมือนกันนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ